มาแล้วแล้วพี่ชายสุดเทพมาอัปเดตอีกแล้วทุกคนต่างก็สงสัยกันมากตกลงว่าหลินเฟิงเป็นใครกันแน่ทุกคนไม่ได้โง่คนที่สามารถบรรลุข้อตกลงกับท่านเทพกู่ได้อีกทั้งพอท่านเทพกู่ออกมาก็แสดงท่าทีต่อท่านเทพจางอย่างดีเยี่ยมเช่นนี้นี่ก็เพียงพอที่จะบ่งบอกว่าสถานะของหลินเฟิงนั้นไม่ธรรมดาหรือว่ามีของวิเศษที่สำคัญอย่างยิ่งเอามาแลกเปลี่ยนกับท่านเทพกู่แบบนี้ก็ดูไม่สมเหตุสมผลบรรลุถึงขั้นปลายของระดับเทพเจ้าแล้วยังจะมีของอะไรที่มีค่าพอให้เขาแสดงท่าทีเช่นนี้ต่อศัตรูคู่อาฆาตนี่เป็นการลดเกียรติตัวเองแล้วต่อไปเมื่อพบท่านเทพจางก็ต้องทำความเคารพเห็นได้ชัดว่าได้กว่าหนึ่งขั้นนี่ไม่ใช่เรื่องที่เทพเจ้าจะทำได้เลยอย่างไรเสียหน้าตาของเทพเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่าฟ้ายิ่งเป็นเทพเจ้าสองคนที่อยู่ระดับเดียวกันด้วยแล้วเหล่าศิษย์ของกุงกวงต่างก็ตะลึงงันนี่คือคำพูดที่เจ้าอาวาสพูดออกมาหากแม้แต่กูหงกวงยังต้องได้กว่าหนึ่งขั้นเช่นนั้นต่อไปเมื่อพวกเขาเจอศิษย์สำนักไทจีก็คงจะเงยหน้าขึ้นมาไม่ได้เลยท่านเทพกู่ของขวัญชิ้นนี้ของท่านมันหนักเกินไปแล้วท่านถอนคำพูดเมื่อครู่กลับไปเถอะถือเป็นจริงเป็นจังไม่ได้จางซานฟงได้ยินก็รีบโบกมือปฏิเสธเป็นสัญญาณบอกให้กูหงกวงอย่าได้สาบานการสาบานต่อวิถีสวรรค์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นท่านปรมาจารย์จางข้ากูหงกวงพูดคำไหนคำนั้นข้าจะขอสาบานต่อวิถีสวรรค์เดี๋ยวนี้กุงกวงพูดจบก็ยื่นมือขวาออกมาสาบานต่อวิถีสวรรค์จริงๆนับแต่นี้ไปกูหงกวงจะด้อยกว่าจางซานฟงหนึ่งขั้นต่อไปเมื่อพบหน้าก็ต้องทำความเคารพจางซานฟงได้ยินก็ทำได้เพียงยิ้มขื่นอย่างจนใจกูหงกวงทำถึงขนาดนี้ยืนกรานที่จะทำความเคารพตนอย่างยิ่งใหญ่ให้ได้ทั้งยังพูดอย่างจริงใจเช่นนี้จางซานฟงก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีอย่างไรเสียความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันกูหมกวงในตอนนี้ก็เป็นเช่นนี้แปดเก้าส่วนในสิบคือเขาถูกหลินเฟิงทำให้ตกใจจนโง่ไปแล้วยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเทพแค่ได้ยินสมญานามอันโด่งดังนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้คนตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อจางซานฟงยังไม่ทันได้พูดอะไรกูหมกวงก็สาบานต่อวิถีสวรรค์แล้วต่อให้จางซานฟงไม่อยากจะยอมรับก็ไม่ได้แล้วเพราะการสาบานต่อสวรรค์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามอย่างแน่นอนท่านปรมาจารย์จางเชิญพวกท่านย้ายไปที่ห้องส่วนตัวของข้าข้าได้เตรียมสุราเล็กน้อยไว้เพื่อเป็นการขออภัยขณะที่กูหมกวงพูดจบก็มองไปทางหลินเฟิงด้วยแม้คำพูดจะพูดกับจางซานฟงแต่สายตากลับไม่ละไปจากร่างของหลินเฟิงเลยตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนที่ตัดสินใจจริงๆที่นี่คือหลินเฟิงจางซานฟงได้ยินก็ไม่มีความเห็นแล้วมองไปทางหลินเฟิงด้วยน้ำเสียงเชิงถามถามว่าพวกเราไปห้องส่วนตัวกันดีไหมอื้มไปสิหลินเฟิงพยักหน้าการถูกคนมากมายมองอยู่ข้างนอกแบบนี้ก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่บ้างถึงแม้หลินเฟิงจะไม่ใส่ใจทำใจให้สงบนิ่งไร้สิ่งรบกวนได้นานแล้วแต่การถูกคนมองเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าใครก็คงจะไม่เต็มใจอยู่บ้างกุ่งกวงได้ยินก็เผยรอยยิ้มออกมาบนใบหน้าแม้หลินเฟิงจะบอกเขาว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่ใครกันจะไม่อยากสร้างความสัมพันธ์กับยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเทพนี่ไม่ต้องพูดเลยขอแค่ในสมองยังมีเซลล์หลงเหลืออยู่ก็จะเลือกแบบนี้กันทั้งนั้นท่านปรมาจารย์จางเชิญกูหมกวงยื่นมือเชิญอย่างนอบน้อมหลินเฟิงกับพวกจางซานฟงขึ้นไปรับประทานอาหารบนชั้นบนศิษย์ของสำนักไทจีกลุ่มหนึ่งก็อยู่ที่ห้องโถงชั้นล่างเพื่อรับประทานอาหารระหว่างรอกูหมกวงก็วุ่นวายอยู่ข้างในห้องส่วนตัวคอยบริการหลินเฟิงอย่างเอาใจใส่อย่าเห็นว่ากูกวงเป็นพระการบริการของเขาก็ทำได้ดีมากทีเดียวแม้แต่ลั่วเถียนที่อยู่ข้างๆก็เทียบไม่ติดก็ยังมองจนตะลึงอาหารยังเตรียมไม่เสร็จมุยวินเฉิงก็พาหัวถงกับหัวเว่ยสองพี่น้องกลับมา เมื่อเจ้าแห่งปวงชนปรากฏตัวในห้องส่วนตัว สายตาของกุงกวงก็ชะงักไปครู่หนึ่งคุณชาย พวกเรากลับมาแล้ว เจ้าแห่งปวงชนคารวะต่อหลินเฟิง เจ้าแห่งปวงชนเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุ ยอดฝีมือชั้นสุดยอดที่หาได้ยากในแดนเทพ ในขณะนี้กลับทำความเคารพหลินเฟิงเหมือนคนรับใช้ หากเป็นเมื่อก่อน ตาของกูหมกวงคงจะตกใจจนแทบถลนออกมา กูหมกวงในตอนนี้มีสีหน้าสงบนิ่ง เผชิญหน้ากับยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเทพอย่างใจเย็น ต่อหน้าเขาต่อให้เป็นเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุก็แค่ตัวตลก ก็เหมือนกับตัวเองที่ต้องคอยประจบประแจง บางทีความแข็งแกร่งของเจ้าแห่งปวงชน อาจจะทนอยู่ต่อหน้าหลินเฟิงได้นานกว่าสักสองวินาที แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อภาพรวม ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง หลังจากที่หัวเว่ยกับหัวถงสองพี่น้องแต่งตัวแล้ว ก็ดูโดดเด่นทีเดียว สมแล้วที่เป็นคนของเผ่าพันธุ์ฉีหลิน เด็กผู้ชายดูหล่อเหลามาก เด็กผู้หญิงก็ดูสดใสงดงาม แต่ก็ยังอยู่ในวัยเด็ก ต่อไปเมื่อโตขึ้นทั้งสองคนจะมีหน้าตาโดดเด่นอย่างแน่นอน เหมือนกับปิงหลิงเอ๋อบนตัวมักจะมีกลิ่นอายความงามที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ความงามแบบนี้ทำให้คนมองแล้วรู้สึกสบายตาอย่างยิ่ง ก็ดูดีทีเดียว พวกเจ้าชอบกันไหม หลินเฟิงมองสองพี่น้องแล้วถาม ชอบครับขอบคุณพี่ใหญ่หลิน ระหว่างทางหัวเหวยได้ถามชื่อของหลินเฟิงแล้ว การที่หลินเฟิงยอมรับสองพี่น้องพวกเขาไว้ เขาก็ยังรู้สึกขอบคุณมาก เพียงแต่ตอนที่เพิ่งเจอกัน เหตุผลที่ไม่อยากจะตามหลินเฟิงไป ก็เพราะอยากจะเลือกจางซานฟงซึ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่า ส่วนหัวถงพอได้ยินก็ไม่กล้ามองหลินเฟิง ได้แต่พยักหน้าอย่างเขินอาย และคอยอยู่ข้างๆมุ้ยวินเฉิงตลอด นั่งลงกันเถอะ สองพี่น้องพวกเจ้ากินเก่งไม่ใช่เหรอ วันนี้อยากกินเท่าไหร่ก็กินไปเท่านั้น กินให้เต็มที่ไปเลย หลินเฟิงเชื้อเชิญให้ทุกคนนั่งลง คนที่สามารถนั่งข้างหลินเฟิงได้ ก็มีเพียงจางซานฟงกับมุ้ยวินเฉิงเท่านั้น คนหนึ่งคือเพื่อนร่วมบ้านเกิดที่หลินเฟิงเคารพ อีกคนคือผู้หญิงของหลินเฟิงในนาม ส่วนจะกลายเป็นผู้หญิงของหลินเฟิง อย่างสมบูรณ์เมื่อไหร่นั้น ก็คงต้องแล้วแต่อารมณ์ของหลินเฟิงเอง มุ้ยวินเฉิงในตอนนี้เหมือนกับสาวใช้ถวายตัว ที่รอคอยความโปรดปรานจากนายท่านอยู่ตลอดเวลา คนกลุ่มหนึ่งกินอาหารที่โรงเตี๊ยมอยู่สองชั่วโมงถึงจะจากไป ระหว่างนั้นก็มีแค่หัวเว่ยกับหัวถงสองพี่น้องที่ใช้เวลากินนาน เป็นจริงอย่างที่พวกเขาพูดเอง ว่าพวกเขากินเก่งมาก จางซานฟงมองเด็กสองคนที่กินเก่งขนาดนี้ ในใจก็รู้สึกสงสัยอยู่บ้าง การกินเก่งนี่เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งจริงๆ พวกเราไปรวมตัวกันที่สำนักหมีหัวเถอะจางซานฟงเดินออกจากโรงเตี๊ยมแล้วหันไปพูดกับหลินเฟิง ท่านปรมาจารย์จางท่านไม่ต้องถามความเห็นข้าหรอก ข้าถูกท่านเรียกมาดูความสนุกเฉยๆ ท่านอยากไปที่ไหนก็ไปที่นั่น ข้าตามไปก็พอ หลินเฟิงพูดพลางยิ้ม ดีเช่นนั้นก็ไปรวมตัวกันที่สำนักหมีหัวก่อน จางซานฟงพยักหน้า แล้วนำผู้คนมุ่งหน้าไปยังสำนักหมีหัวอย่างยิ่งใหญ่ ที่ตั้งของสำนักหมีหัวอยู่ในเมืองทิศตะวันตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เมืองทิศตะวันตกทั้งหมดเป็นของสำนักหมีหัว เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตมาก เมื่อมาถึงหน้าประตูสำนักหมีหัว ก็มีศิษย์คอยต้อนรับอยู่มากมายที่หน้าประตู ด้วยเหตุผลของหลินเฟิง กูหมกวงก็พาคน ตามจางซานฟงไปด้วยกันโอ้นี่มันท่านเทพจางกับท่านเทพกู่ไม่ใช่หรือ พวกท่านสองคนมาด้วยกันได้ด้วยหรือ ชายในชุดคลุมยาวสีดำคนหนึ่ง มองไปที่จางซานฟงด้วยสายตาประหลาดใจ และถามกุ่งกวงและในเวลาเดียวกันเขาก็สังเกตเห็นเจ้าแห่งปวงชนที่อยู่ในกลุ่มด้วยให้ตายสิชายที่เพิ่งพูดไปร้องตะโกนในใจให้ตายสิอย่าว่าแต่จางซานฟงกับกลุ่มกวงเลยตอนนี้แม้แต่เจ้าแห่งปวงชนก็ยังเข้าร่วมกลุ่มด้วยเพราะคนของสำนักมีหัวสัมผัสได้ว่าข้างนอกมีเทพเจ้าหลายท่านมาถึงเสียงทุ้มกังวานดังออกมาจากในตำหนักท่านเทพทุกท่านไม่ได้พบกันนานสบายดีหรือไม่คุณชายพวกเรากลับมาแล้วเจ้าแห่งปวงชนคารวะต่อหลินเฟิงเจ้าแห่งปวงชนเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุยอดฝีมือชั้นสุดยอดที่หาได้ยากในแดนเทพในขณะนี้กลับทำความเคารพหลินเฟิงเหมือนคนรับใช้หากเป็นเมื่อก่อนลูกตาของกูหงกวงคงจะตกใจจนแทบถลนออกมากูหงกวงในตอนนี้มีสีหน้าสงบนิ่งเผชิญหน้าอย่างใจเย็นต่อหน้ายอดฝีมือระดับจักรพรรดิเทพต่อให้เป็นเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุก็แค่ตัวตลกก็เหมือนกับตัวเองที่ต้องคอยประจบประแจงบางทีความแข็งแกร่งของเจ้าแห่งปวงชนอาจจะทนอยู่ต่อหน้าหลินเฟิงได้นานกว่าสักสองวินาทีแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่ได้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งหลังจากที่หัวเว่ยกับหัวถงสองพี่น้องแต่งตัวแล้วก็ดูโดดเด่นทีเดียวสมแล้วที่เป็นคนของเผ่าพันธุ์ฉีหลินเด็กผู้ชายดูหล่อเหลามากเด็กผู้หญิงก็ดูสดใสงดงามแต่ก็ยังอยู่ในวัยเด็กต่อไปเมื่อโตขึ้นทั้งสองคนจะมีหน้าตาโดดเด่นอย่างแน่นอนเหมือนกับปิงหลิงเอ๋อบนตัวมักจะมีกลิ่นอายความงามที่ไม่ใช่ของมนุษย์ความงามแบบนี้ทำให้คนมองแล้วรู้สึกสบายตาอย่างยิ่งก็ดูดีทีเดียวพวกเจ้าชอบกันไหมหลินเฟิงมองสองพี่น้องแล้วถามชอบครับขอบคุณพี่ใหญ่หลินระหว่างทางหัวเว่ยได้ถามชื่อของหลินเฟิงแล้วการที่หลินเฟิงยอมรับสองพี่น้องพวกเขาไว้เขาก็ยังรู้สึกขอบคุณมากเพียงแต่ตอนที่เพิ่งเจอกันเหตุผลที่ไม่อยากจะตามหลินเฟิงไปก็เพราะอยากจะเลือกจางซานฟงซึ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่าส่วนหัวถงพอได้ยินก็ไม่กล้ามองหลินเฟิงได้แต่พยักหน้าอย่างเขินอายและคอยอยู่ข้างๆมุ้ยวินเฉิงตลอดนั่งลงกันเถอะสองพี่น้องพวกเจ้ากินเก่งไม่ใช่เหรอวันนี้อยากกินเท่าไหร่ก็กินไปเท่านั้นกินให้เต็มที่ไปเลยหลินเฟิงเชื้อเชิญให้ทุกคนนั่งลงคนที่สามารถนั่งข้างหลินเฟิงได้มีเพียงจางซานฟงกับมุ้ยวินเฉิงเท่านั้นคนหนึ่งคือเพื่อนร่วมบ้านเกิดที่หลินเฟิงเคารพอีกคนคือผู้หญิงของหลินเฟิงในนามส่วนจะกลายเป็นผู้หญิงของหลินเฟิงอย่างสมบูรณ์เมื่อไหร่นั้นก็คงต้องแล้วแต่อารมณ์ของหลินเฟิงเองมุ้ยวินเฉิงในตอนนี้เหมือนกับสาวใช้ถวายตัวที่รอคอยความโปรดปรานจากนายท่านอยู่ตลอดเวลาคนกลุ่มหนึ่งกินอาหารที่โรงเตี๊ยมอยู่สองชั่วโมงถึงจะจากไประหว่างนั้นก็มีแค่หัวเว่ยกับหัวถงสองพี่น้องที่ใช้เวลากินนานเป็นจริงอย่างที่พวกเขาพูดเองว่าพวกเขากินเก่งมากจางซานฟงมองเด็กสองคนที่กินเก่งขนาดนี้ในใจก็รู้สึกสงสัยอยู่บ้างการกินเก่งนี่เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งจริงๆพวกเราไปรวมตัวกันที่สำนักมีหัวเถอะจางซานฟงเดินออกจากโรงเตี๊ยมแล้วหันไปพูดกับหลินเฟิงท่านปรมาจารย์จางท่านไม่ต้องถามความเห็นข้าหรอกข้าถูกท่านเรียกมาดูความสนุกเฉยๆท่านอยากไปที่ไหนก็ไปที่นั่นข้าตามไปก็พอหลินเฟิงพูดพลางยิ้มดีเช่นนั้นก็ไปรวมตัวกันที่สำนักหมีหัวก่อนจางซานฟงพยักหน้าแล้วนำผู้คนมุ่งหน้าไปยังสำนักหมีหัวอย่างยิ่งใหญ่ที่ตั้งของสำนักหมีหัวอยู่ในเมืองทิศตะวันตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เมืองทิศตะวันตกทั้งหมดเป็นของสำนักหมีหัวเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตมากเมื่อมาถึงหน้าประตูสำนักหมีหัวก็มีศิษย์คอยต้อนรับอยู่มากมายที่หน้าประตูด้วยเหตุผลของหลินเฟิงกูหมกวงก็พาคนตามจางซานฟงไปด้วยกันโอ้นี่มันท่านเทพจางกับท่านเทพกู่ไม่ใช่หรือพวกท่านสองคนมาด้วยกันได้ด้วยหรือชายในชุดคลุมยาวสีดำคนหนึ่งมองไปที่จางซานฟงด้วยสายตาประหลาดใจ และถามกลุ่มกวงและในเวลาเดียวกันนั้นเขาเขาก็สังเกตเห็นเจ้าแห่งปวงชนที่อยู่ในกลุ่มด้วยให้ตายสิชายที่เพิ่งพูดไปร้องตะโกนในใจให้ตายสิอย่าว่าแต่จางซานฟงกับกลุ่มกวงเลยตอนนี้แม้แต่เจ้าแห่งปวงชนก็ยังเข้าร่วมกลุ่มด้วยเพราะคนของสำนักหมีหัวสัมผัสได้ว่าข้างนอกมีเทพเจ้าหลายท่านมาถึงเสียงทุ้มกังวานดังออกมาจากในสำนักท่านเทพทุกท่านไม่ได้พบกันนานสบายดีหรือไม่พร้อมกับเสียงอันดังจากสำนักหมีหัวร่างสีแดงร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเขาคือเจ้าสำนักหมีหัว คานฮาวซือและเป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้นปลายคนเหล่านี้ที่สามารถมารวมตัวกันได้จริงๆแล้วระดับพลังก็ใกล้เคียงกันส่วนคนระดับเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุถือเป็นระดับพลังที่อยู่จุดสูงสุดแล้วคนแบบนี้แทบจะไม่ได้เห็นเลยแต่วันนี้กลับมาถึงหนึ่งคนนั่นก็คือเจ้าแห่งปวงชนผู้มีชื่อเสียงโด่งดังแค่เรื่องการเลือกคู่ให้ธิดาเทพที่เขาจัดขึ้นก็เพียงพอที่จะทำให้ชื่อเสียงของเจ้าแห่งปวงชนในแดนเทพโด่งดังไปทั่วพอข้านห้าวซือปรากฏตัวก็หันไปคารวะเจ้าแห่งปวงชนที่ยืนอยู่หลังจางซานฟงก่อนกล่าวว่าเจ้าแห่งปวงชนเสด็จมาเยือนสำนักข้านับเป็นเกียรติของสำนักข้าอย่างยิ่งเจ้าแห่งปวงชนผู้เป็นเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุย่อมมีสถานะสูงกว่าเป็นธรรมดาเทพเจ้าขั้นปลายกับเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้างเพียงแต่สิ่งที่ทำให้ข้านห้าวซือสงสัยคือด้วยสถานะของเจ้าแห่งปวงชนไม่ควรจะยืนอยู่ข้างหน้าหรอกหรือทำไมถึงชอบยืนอยู่ข้างหลังคนอื่นแม้ข้านห้าวซือจะสงสัยแต่ก็ไม่ได้คิดมากอย่างไรเสียเจ้าแห่งปวงชนก็อยู่ในแดนรกร้างว่างเปล่ามาตลอดคงจะต่อต้านชีวิตภายนอกอยู่บ้างชอบยืนอยู่กลางกลุ่มคนเพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยก็ส่งผลอย่างมากต่อคนเช่นกันท่านไม่ต้องสนใจข้าทำเหมือนข้าไม่มีตัวตนก็พอเจ้าแห่งปวงชนโบกมือบอกให้ข้านห้าวซือไม่ต้องใส่ใจมากต่อหน้านายท่านจะถึงตาคนรับใช้อย่างเขามาทำตัวใหญ่โตได้อย่างไรดังนั้นเมื่อข้านห้าวซือเกรงใจเขาเขาจึงรีบเอ่ยปากปฏิเสธข้านห้าวซือไม่รู้จะพูดอะไรในทันทีท่าทีของเจ้าแห่งปวงชนทำให้เขาประหลาดใจมากจากนั้นก็มองไปที่จางซานฟงเพราะเจ้าแห่งปวงชนตามหลังจางซานฟงมาดังนั้นการมาครั้งนี้ต้องเกี่ยวข้องกับจางซานฟงอย่างแน่นอนท่านเทพข้าไม่ต้องเกรงใจเกินไปเจ้าแห่งปวงชนเขาไม่ชอบทำตัวโดดเด่นครั้งนี้เขาตามข้ามาเที่ยวเล่นเฉยๆท่านไม่ต้องใส่ใจมากนักจางซานฟงเห็นข้านห้าวซือทำสายตาขอความช่วยเหลือจึงอธิบายให้ฟังเป็นพิเศษคำพูดของจางซานฟงทำให้ข้านห้าวซือประหลาดใจมากตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เจ้าแห่งปวงชนสนิทกับจางซานฟงขนาดนี้แต่จางซานฟงก็ได้ช่วยเขาแก้สถานการณ์แล้วเขายิ้มพร้อมกับประสานมือคารวะท่านเทพจางสมแล้วที่เป็นบุคคลระดับปรมาจารย์มีมิตรสหายกว้างขวางข้านห้าวซือพูดจบก็หันไปทางกุ่งกวงและชายชุดคลุมสีดำที่ก่อนหน้านี้ทักทายจางซานฟงท่านเทพอู่ท่านเทพปู้สวัสดีท่านเทพทั้งสองยินดีต้อนรับสู่สำนักมีหัวของข้างกวงและปู้ฉางชิวต่างก็พยักหน้าตอบและกล่าวอย่างเกรงใจข้านห้าวซือมองไปที่เทพเจ้าทั้งสี่ที่ตนเองได้ทักทายไปแล้วและข้างกายจางซานฟงมีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่คนที่สามารถยืนเคียงข้างจางซานฟงได้ต้องมีสถานะพิเศษอย่างแน่นอนเพียงแต่ระดับพลังของเขาตนกลับสัมผัสไม่ได้น่าจะถูกของวิเศษบางอย่างบดบังไว้แต่คนที่อยู่ข้างกายจางซานฟงย่อมไม่ใช่คนธรรมดาข้านห้าวซือมองหลินเฟิงอย่างเกรงใจแล้วถามว่าไม่ทราบว่าสหายหนุ่มท่านนี้คือหลินเฟิงหลินเฟิงเอ่ยชื่อออกมาเรียบๆจางซานฟงเห็นดังนั้นจึงแนะนำว่านี่คือสหายหนุ่มของข้าคนหนึ่งข้าเป็นคนพาเขามาเที่ยวเล่นที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เช่นนั้นทุกท่านเชิญตามข้าเข้าสำนักเถิดข้านห้าวสือขานรับพลางพยักหน้าแสดงความเข้าใจอย่างไรเสียในใจเขาก็รู้ดีว่าสหายหนุ่มคนนี้ของจางซานฟงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนมิเช่นนั้นคงไม่ทำให้จางซานฟงปฏิบัติต่อเขาเช่นนี้คนกลุ่มหนึ่งเดินตามข้านห้าวซือเข้าไปในสำนักเพราะการประชุมใหญ่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ตอนกลางคืนจึงจัดตำหนักใหญ่ให้แต่ละสำนักได้พักผ่อนบำเพ็ญเพียรสำนักหนีหัวครอบครองพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองทิศตะวันตกพื้นที่ใหญ่โตมากอยู่แล้วในสำนักมีตำหนักนับไม่ถ้วนดังนั้นการต้อนรับจึงสะดวกสบายมากแต่ละสำนักจัดการให้ศิษย์เข้าที่พักก่อนจากนั้นก็ตามข้านห้าวซือไปที่ตำหนักหลักเพื่อดื่มชาคุยโมวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆในแดนเทพอย่างไรเสียคนกลุ่มนี้ก็ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของแดนเทพแล้วก่อนหน้านี้จางซานฟงเคยบอกว่าเขาพาหลินเฟิงมาเที่ยวเล่นดังนั้นตอนที่ทุกคนกำลังคุยโม้กันการที่หลินเฟิงตามมาด้วยก็ไม่ได้ดูแปลกอะไรนอกจากพวกจางซานฟงแล้วในตำหนักใหญ่ยังมีคนอีก สี่ห้า คนเทพเจ้าที่มาเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้โดยพื้นฐานแล้วมาถึงกันเกือบครบแล้วคนหลายคนในตำหนักเห็นจางซานฟงมาโดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าเจ้าแห่งปวงชนก็อยู่ด้วยต่างก็ลุกขึ้นทักทายเจ้าแห่งปวงชนหากว่ากันตามสถานะสถานะของเจ้าแห่งปวงชนนั้นสูงส่งมากจริงๆเพราะเขาคือสุดยอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุไม่ต้องสนใจข้าเจ้าแห่งปวงชนพูดประโยคนี้จบก็ยังคงยืนนิ่งอยู่ข้างกายหลินเฟิงไม่ขยับทุกคนต่างก็สงสัยเหมือนข้านห้าวซือก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่มีใครถามขึ้นมาข้านห้าวซือเห็นดังนั้นก็อธิบายไปส่งๆจากนั้นก็จัดที่นั่งให้กับสี่คนที่เข้ามาด้วยกันก่อนหน้านี้เจ้าแห่งปวงชนพูดแล้วสองครั้งว่าไม่ต้องสนใจเขาข้านห้าวซือจึงจัดที่นั่งให้จางซานฟงก่อนจางซานฟงกล่าวขอบคุณอย่างเกรงใจแล้วนั่งลงต่อมาก็จัดที่นั่งให้กู่หมงกวงแต่คนหลังกลับไม่ยอมนั่งลงก่อนไม่ว่าจะพูดยังไงก็ตามข้านห้าวซือคิดว่ากู่กวงกำลังเกรงใจเพราะเป็นถึงพระผู้วิเศษการรู้จักมารยาทก็เป็นเรื่องปกติจากนั้นก็จัดที่นั่งให้ปู้ฉางชิวจัดให้ท่านเทพไปสองท่านแล้วยังมีอีกท่านที่กำลังถ่อมตนตอนนี้จัดให้เจ้าแห่งปวงชนคงไม่มีปัญหาแล้วเจ้าแห่งปวงชนเชิญนั่งทางนี้ข้านห้าวซือตั้งใจเว้นที่นั่งสำคัญไว้ให้กับเจ้าแห่งปวงชนพร้อมยื่นมือเป็นสัญญาณเชิญเจ้าแห่งปวงชนได้ยินก็ไม่เอ่ยคำใดยืนนิ่งไม่ขยับนี่มันหมายความว่ายังไงถ้ามีแค่กุ่งกวงคนเดียวที่ถ่อมตนก็แล้วไปทำไมเจ้าแห่งปวงชนถึงดูเหมือนกำลังถ่อมตนด้วยเกิดอะไรขึ้นตนเองเชิญให้เจ้าแห่งปวงชนไปนั่งแต่ตอนนี้อีกฝ่ายกลับไม่สนใจเขาเลยนี่มันค่อนข้างจะเสียหน้าอยู่บ้างอย่างไรเสียเขาก็เป็นเจ้าบ้านคนเหล่านี้ที่มาล้วนเป็นแขกแขกมาถึงบ้านเจ้าบ้านแล้วกลับไม่ไว้หน้าเลยสักนิดเป็นใครก็คงรู้สึกไม่สบายใจแต่คู่กรณีคือเจ้าแห่งปวงชนข้านห้าวซือโกรธแต่ไม่กล้าพูดข้าไปนั่งเองลินเฟิงมองออกว่าข้านห้าวซือลำบากใจเขารู้ว่ากุ่งกวงกับเจ้าแห่งปวงชนเป็นเพราะตนเองถึงไม่กล้าไปนั่งแต่จางซานฟงไม่เหมือนกันพวกเขารู้จักกันมาก่อนแล้วส่วนผู้ฉางชิวนั้นไม่รู้จักหลินเฟิงเลยดังนั้นทั้งสองคนจึงไปนั่งก่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรพอถึงตากุ่งกวงกับเจ้าแห่งปวงชนทั้งสองคนย่อมไม่กล้าไปนั่งก่อนแน่นอนข้านห้าวซือเห็นหลินเฟิงเอ่ยปากว่าจะไปนั่งเองเขาคิดว่าหลินเฟิงกำลังช่วยเขาแก้ความกระอักกระอ่วนจึงมองหลินเฟิงอย่างขอบคุณและเดินตรงไปยังที่นั่งที่เตรียมไว้ให้เจ้าแห่งปวงชนแล้วก็นั่งลงทันทีพอหลินเฟิงนั่งลงกุ่งกวงกับเจ้าแห่งปวงชนก็หาที่นั่งข้างๆหลินเฟิงนั่งลงเองทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรสักคำหืมทุกคนต่างก็ตกตะลึงถ้ายังมองไม่ออกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลพวกเขาก็คงเป็นคนโง่แล้วทุกคนล้วนเป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าสติปัญญาย่อมมีเพียงพอเห็นได้ชัดว่าเมื่อครู่ทั้งสองคนไม่ใช่การถ่อมตนอะไรเลยแต่เป็นเพราะไม่กล้า ก่อนที่หลินเฟิงจะนั่งลงพวกเขาไม่กล้าไปนั่งก่อนนี่มันเรื่องอะไรกันทุกคนต่างก็มองไปที่หลินเฟิงด้วยความสงสัยอย่างยิ่งคนที่ประหลาดใจที่สุดคือข้านห้าวซือเพราะตอนอยู่ข้างนอกเขาก็พอมองเห็นเขาลางอยู่บ้างแล้วและจากการนั่งเมื่อครู่เขายิ่งมั่นใจว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่างยิ่งข้านห้าวซือมองหลินเฟิงที่ทำหน้าตาสงบนิ่งท่าทางดูสบายๆไม่รีบร้อนในใจก็เกิดคลื่นลมโหมกระหน่ำเขาสงสัยอย่างยิ่งว่าหลินเฟิงก็เป็นเทพเจ้าระดับมหาบรรลุหากไม่ใช่ระดับมหาบรรลุจะมีสิทธิ์อะไรให้เจ้าแห่งปวงชนต้องเกรงใจถึงเพียงนี้ที่สำคัญคือตนเองก็มองระดับพลังของเขาไม่ออกเมื่อรวมสองข้อนี้เข้าด้วยกันหลินเฟิงก็เป็นเช่นนั้นคานฮาวซือนอกจากจะประเมินหลินเฟิงสูงขึ้นในทันทีแล้วยังเก็บซ่อนความดูแคลนก่อนหน้านี้ไว้แค่รู้สึกสงสัยอยู่บ้างแดนเทพมีคนหนุ่มที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ปรากฏตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจากที่ทุกคนนั่งลงแล้วคานฮาวซือก็เป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อนพูดคุยเรื่องไม่สำคัญต่างๆในแดนเทพจากนั้นเทพเจ้าหญิงท่านหนึ่งก็ลุกขึ้นกล่าวว่าท่านเทพทุกท่านสำนักเย่เหลียนของข้าในช่วงไม่กี่ปีมานี้ต้องทนทุกข์ทรมานจากการก่อกวนของหลีหมออีกครั้งขอให้ทุกท่านช่วยกันสังหารเขาเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับสำนักเย่เหลียนของข้าสำนักเย่เหลียนอยู่ใกล้กับเผ่าปีศาจมากหลีหมอผู้นี้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรฝ่ายมารระดับเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุมักจะทำเรื่องเด็ดบุปผาสตรีที่ถูกเขาจับตัวไปจะถูกขืนใจอยู่หลายวันจากนั้นก็ถูกฆ่ากินเนื้อนี่มันโหดเหี้ยมผิดมนุษย์จริงๆส่วนเจ้าสำนักเย่เหลียนเลี่ยนเยเว่ถิงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลีหมอทำให้สำนักเย่เหลียนทำได้เพียงอาศัยค่ายกลคุ้มครองอยู่ในสำนักเท่านั้นแต่คนจะหลบอยู่ในสำนักตลอดไปไม่ได้หากต้องออกไปข้างนอกก็ง่ายที่จะถูกหลีหมอจับตัวไปก่อนหน้านี้เลี่ยนเยเว่ถิงก็เคยพูดเรื่องนี้ทุกคนเคยไปซุ่มโจมตีที่สำนักเย่เหลียนเป็นเวลาสามปีแต่หลีหมอกลับเหมือนสุนัขที่ได้กลิ่นสามปีนี้ไม่ว่าใช้ศิษย์หญิงเป็นเหยื่อล่ออย่างไรหลีหมอก็ไม่ปรากฏตัวออกมาตอนนั้นเทพเจ้าแปดท่านวางตาข่ายฟ้าดินเพื่อรอให้หลีหมอปรากฏตัวแต่หลีหมอกลับเจ้าเล่ห์เกินไปตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็ไม่ไปที่สำนักเย่เหลียนอีกไม่ใช่ว่าไม่ช่วยแต่ช่วยไม่ได้ท่านเทพเลี่ยนพวกเราเคยไปแล้วแต่ก็ไม่มีประโยชน์เรื่องนี้พวกเราก็ช่วยไม่ได้หลีหมอเป็นผู้บำเพ็ญเพียรฝ่ายมารระดับเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุหากพวกเราไม่วางแผนให้รอบคอบก็ไม่สามารถปราบเขาได้หากลงมืออย่างผลีผลามพวกเราอาจจะสูญเสียคนไปแถมยังไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับเขาได้เทพเจ้าท่านหนึ่งลุกขึ้นอธิบายจริงๆแล้วที่เขาพูดแบบนี้ก็ไม่ผิดอะไรเพราะเขาพูดถูกเพราะอีกฝ่ายคือเทพเจ้ามหาบอลหากสู้กันจนตายไปข้างหนึ่งจริงๆฝ่ายพวกเขาต้องสูญเสียอย่างน้อยสามคนขึ้นไปเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเองใครจะยอมไปสู้ตายการที่สามารถไปร่วมวางค่ายกลที่สำนักเย่เหลียนและรอคอยอยู่สามปีก็ถือว่ามีเมตตาถึงที่สุดแล้วในมุมของพวกเขาถือว่าพยายามเต็มที่แล้วจริงๆจะให้อยู่ที่สำนักเย่เหลียนตลอดไปและยังต้องไปสู้ตายแทนสำนักเย่เหลียนนี่เป็นไปไม่ได้เลยกว่าจะได้เป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดของแดนเทพพวกเขาย่อมหวงแหนชีวิตยิ่งกว่าใครเลี่ยนเยเว่ถิงก็รู้ว่าที่พวกเขาพูดมีเหตุผลนางถอนหายใจในใจอย่างจนปัญญาเจ้าสำนักเลี่ยนก่อนหน้านี้พวกเราก็เคยแนะนำให้ท่านย้ายสำนักแล้วแต่ท่านก็ไม่ฟังพวกเราท่านยืนกรานจะอยู่ที่นั่นสูญเสียสิทธิ์ไปบ้างนี่ท่านกำลังหาที่ตายเองนะปู้ฉางชิวไม่ค่อยเข้าใจทั้งไม่ยอมย้ายทั้งแก้ปัญหาไม่ได้งั้นก็ส่งศิษย์หญิงสองสามคนให้ทุกปีถือซะว่าส่งให้หลีหมออย่างไรเสียในสำนักก็มีคนตั้งเยอะปีหนึ่งหายไปไม่กี่คนก็ไม่เป็นไรท่านเทพกู่ข้าเองก็มีเรื่องที่พูดไม่ออกหากออกจากสำนักไป พวกเราสำนักเย่เหลียนก็จะบำเพ็ญเพียรไม่ได้ข้าไม่กลัวที่จะบอกพวกท่านในสำนักของพวกเรามีบ่อน้ำโบราณอยู่บ่อหนึ่งสามารถดูดซับแก่นแท้จากดวงจันทร์ได้จึงช่วยเพิ่มระดับพลังได้อย่างมากและมีผลกับผู้บำเพ็ญเพียรหญิงเท่านั้นเลี่ยงเยหวิงอธิบายจนจบก็ไม่ลืมที่จะเสริมว่ามีผลกับผู้บำเพ็ญเพียรหญิงเท่านั้นท่านเทพเลี่ยนข้าเคยบอกท่านแล้วสำนักของท่านมีผู้บำเพ็ญเพียรหญิงมากมายมาแต่งงานกับสำนักของพวกเราเสียเถอะทุกคนจะได้ช่วยปกป้องพวกท่านได้เทพเจ้าท่านหนึ่งได้ยินก็พูดติดตลกอย่างไรเสียผู้ชายก็อยากได้ร่างกายของผู้หญิงนั่นเป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณอย่าพูดจาเหลวไหลใบหน้าของเลี่ยนเยเว่ถิงแดงก่ำด้วยความโกรธและไม่พอใจล้อเล่นก็ส่วนล้อเล่นแต่อย่าเอาร่างกายมาล้อเล่นช่างเถอะครั้งนี้ข้าไม่ไปแล้วอีกอย่างไปก็ไม่มีประโยชน์เทพเจ้าที่เพิ่งเสนอไปพูดจบก็โบกมือปฏิเสธที่จะไปเป็นคนแรกข้าก็ไม่ไปอีกคนพูดขึ้นพอมีคนเปิดปากสองคนก็มีคนสี่ห้าคนพูดตามๆกันว่าไม่ไปไม่เข้าร่วมตอนนี้มีคนสี่ห้าคนบอกว่าไม่ไปแล้วคนอื่นๆก็คงจะไม่ไปเช่นกันต่อให้ไปก็ไม่มีประโยชน์ในสถานการณ์ที่คนไม่พอย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะรั้งตัวหลีหมอไว้ได้ถึงตอนนั้นทุกคนอาจจะถูกเขาฆ่าตายอย่างไรเสียนี่ก็เป็นเรื่องของสำนักเย่เหลียนใครจะบ้าไปสู้ตายเพื่อพวกท่านระหว่างที่หลายคนกำลังคุยกันหลินเฟิงก็ส่งเสียงทางจิตไปถามจางซานฟงว่าหลีหมอคนนี้เป็นใครเป็นผู้บำเพ็ญเพียรของเผ่าปีศาจไม่ทำเรื่องเยี่ยงมนุษย์ชอบผู้หญิงจางซานฟงส่งเสียงตอบกลับมาว่าชอบผู้หญิงเข้าใจได้ทุกคนก็เหมือนกันแต่ที่สำคัญคือวิธีการของมันไร้มนุษยธรรมไปหน่อยผู้หญิงเผ่าปีศาจตายหมดแล้วหรือไงต่อให้เจ้าเป็นเผ่าปีศาจแค่ด้วยสถานะเทพเจ้ามหาบอลก็สามารถหาสตรีเผ่ามนุษย์ได้ไม่รู้เท่าไหร่แต่การใช้วิธีเด็ดบุปผาแบบบังคับขืนใจแบบนั้นย่อมไม่ได้เด็ดขาดสำนักเย่เหลียนนี่เป็นอย่างไรควรค่าแก่การช่วยเหลือหรือไม่หลินเฟิงว่างๆอยู่แล้วจะลงมือก็ลงมือได้เลยในสายตาของพวกเขาอาจจะหาตัวหลีหมอไม่เจอแต่ขอเพียงแค่หลินเฟิงไปหลีหมอก็ไม่มีที่ให้หลบซ่อนเป็นสำนักสตรีนอกจากเจ้าสำนักจะหัวทื่อไปหน่อยอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาควรค่าแก่การช่วยเหลือจางซานฟงอธิบายประโยคหนึ่งเช่นนั้นก็ใช้ได้ข้าจะไปดูหน่อยแล้วกันอย่างไรเสียหลังจากพวกท่านประชุมเสร็จก็ไม่มีอะไรทำหลินเฟิงส่งเสียงตอบกลับไปถึงตอนนั้นข้าจะไปเที่ยวเล่นกับท่านด้วยข้าอยากจะเห็นกับตาว่าจักรพรรดิเทพมีระดับพลังขนาดไหนจางซานฟงยังคงสนใจในพลังของหลินเฟิงอย่างมากพูดให้ถูกก็คือเขาอยากจะเห็นว่าพลังของจักรพรรดิเทพแข็งแกร่งขนาดไหนอย่างไรเสียหากจักรพรรดิเทพลงมือบางทีอาจจะเข้าใจอะไรได้อีกมากได้หลังจากเรื่องนี้จบข้าจะบอกเคล็ดลับการบำเพ็ญเพียรให้ท่านรอให้ท่านทะลวงถึงระดับเทพเจ้าขั้นมหาบรรลุข้าจะสอนท่านให้ควบคุมพลังแห่งกฎเกณฑ์หลินเฟิงได้ยินก็พยักหน้าเล็กน้อยจางซานฟงได้ยินก็รู้สึกซาบซึ้งใจนี่เปรียบเสมือนบุญคุณของอาจารย์ผู้สอนสั่งหากไม่ใช่เพราะตอนนี้มีคนอยู่มากมายจางซานฟงคงจะลุกขึ้นคารวะครั้งใหญ่อีกครั้งขอบคุณมากจางซานฟงกล่าวขอบคุณจากใจจริงพวกเรามาจากที่เดียวกันเป็นคนบ้านเดียวกันนี่เป็นสิ่งที่ข้าควรทำหลินเฟิงไม่ใส่ใจเลยแม้แต่น้อยตัวจางซานฟงเองก็เป็นคนที่ควรค่าแก่การคบหาอีกทั้งเขาก็อยากเห็นจางซานฟงกลายเป็นจักรพรรดิเทพแต่การเป็นจักรดิเทพไหนเลยจะง่ายดายขนาดนั้นต่อให้มีหลินเฟิงคอยชี้แนะโอกาสก็ยังคงริบหรี่การควบคุมกฎเกณฑ์นี่ถือว่าได้รับตั๋วสำหรับเบิกทางสู่โลกใบใหม่แล้วหลังจากทั้งสองคนตกลงกันแล้วหลินเฟิงมองไปที่เลี่ยนเยเว่ถิงที่ยังคงขอความช่วยเหลือแล้วกล่าวว่าเจ้าสำนักเลี่ยนพวกเขาไม่ไป ข้าไปเอง ข้าจะจัดการหลีหมอให้พวกท่าน พอหลินเฟิงพูดจบทุกคนต่างก็หันมามองเขา เจ้าจะจัดการได้หรือ เจ้าไม่ได้กำลังฝันกลางวันอยู่ใช่ไหม